เอาละครับพบกันในเกมของ Zone โฟร์ Extreme กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งในวันนี้ก็เป็นการอัปเดตประจำวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองนะครับ ในทุกๆวันอังคารก็จะมี patch อัปเดตนะ โอเค เดี๋ยววันนี้มาดูดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับคือเพิ่มชุดซอเบตนะครับ จะเป็นเลื่อยนะ เป็น เลื่อยก็จะมีระดับเหมือนเดิมครับ เป็นเซต E นะครับ เป็นมีแต่ unit มี rare แล้วก็มี Legend นะครับ แล้วก็ Ultimate ซึ่งระดับ rare ระดับ Legend Ultimate เนี่ยมันจะต่างกันตรงที่มีแสงไม่มีแสงนะครับ แต่ Ultimate ผมยังไม่เคยเห็นนะในเซิร์ฟนี้ <laughs> นะครับ แต่ว่า Legend เนี่ยจะมีแสง แต่ว่า rare จะไม่มีแสงครับ แต่ถ้า E ได้เหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็บวกหนึ่งขั้นเหมือนกันนะ ใช้เวลาใช้ skill นะครับ ระดับก็คือสมมติว่าเรามี E อ่าเรามี skill skill บวกเจ็ดก็จะกลายเป็น skill บวกแปดอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะบวกหนึ่งขั้นนะครับไปมี skill บวกเก้าก็จะกลายเป็น skill บวกสิบอะไรประมาณนี้นะครับ จะเป็นการบวกหนึ่งขั้นเนาะในสำหรับเซต ต่างๆนะครับ ก็ถือว่า น่าใช้งานนะเซตนี้นะครับ มันเป็นตัวเขาเรียกดึง ดึงเข้านะครับ ดึงมอนเข้าหาตัวนะครับ ถือว่าโอเค แต่ว่าผมก็คง ยังไม่ใช้หรอกนะครับอันนี้ลงดันก็ได้ พี วี พี ก็ดีนะครับ ก็มันรวบหมดเลยอะ ว่าก็ค่อนข้างดีเลยนะซอเบตตัวนี้นะครับ อ่ะ เรามาดูในส่วนของ อัปเดต ในไข่ใหม่เดี๋ยวไข่ใหม่คือไข่ Amazing มันก็ไม่ใช่ไข่ใหม่หรอก เป็นไอเทมใหม่ที่เพิ่มเข้ามาในไข่เก่านะก็คือไข่ Amazing X นะครับ จะเป็นเหมือนชุด นักล่าอสูรใช่ไหม <laughs> ดูไงก็นักล่าอสูรไหม นะครับ น่าจะเป็นทันจิโร่ <laughs> แต่ว่าเขาใช้ชื่อว่าอะไร Black Uniform นะครับ เป็น Black Uniform นะ Black Uniform นะครับ ก็จะมี status ระดับ Ultimate เลยนะ ถ้าได้โอ้โหน่าจะราคา แพงอยู่ <laughs> หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะ แต่ว่า โดย status เป็นชิ้นอ่ะ มันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ในความคิดผมนะ แต่ถ้าเป็นรวมเป็นครบอย่างสามชิ้นเนี่ย คือแรงแล้วนะ คือดีมากเลยนะครับ อันนี้เป็นช่อง ดี อี นะครับ ไม่น่าใช่ช่อง normal หรอก นะครับ เป็น ดี อี นะ ในส่วนของชุดนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันดีกว่านะครับ ว่าอัปเดตอะไรเป็นยังไงบ้างนะครับ ไปดูกัน อ่ะ ตอนนี้ผมก็อยู่ในตัวเกมของ Zone โฟร์ Extreme แล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งเรามาดูดีกว่าว่าในตัวเกมมีอัปเดตอะไรบ้างนะครับ อ่ะ อย่างแรกเลยนะ ไข่ซอเบตนะครับ จะอยู่ น่าจะอยู่ประมาณสักเกือบเดือนไหม กว่าไข่ใหม่จะมานะ ผมว่าไข่ตอนนี้เซต E น่าจะมาทุกๆเดือนนะครับ ทุกๆเดือนเลย นะ ก็เป็นซอเบตนะครับ ก็มาลองเปิดในนี้ก็ได้ อันนี้ก็จะประมาณตอนนี้ M อยู่ตกประมาณ ถ้า แซด เอ็ม ขายยี่สิบหกเนาะ รับอยู่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ก็ เซตยี่สิบหก ยี่สิบหก สองไปเท่าไหร่ ถ้า Saw Blade มันอยู่ที่ประมาณห้าสิบกว่า แต่จริงผมแนะนำนะ ถ้าแนะนำถ้าใครจะซื้อนะครับ ไม่ได้ซีเรียสอะไรนี่คือ ซื้อกับ แซด เอ็ม ได้โดยตรงเลยนะครับ เนี่ย สามสิบห้าบาท ใช่ไหม เพราะถ้าเราไปดูในช็อปกับอันเนี้ยมันราคาค่อนข้างแพงนะ แต่ถ้าเราดูในเนี่ยมันเท่ากับไข่ฟองหนึ่ง ห้าสิบเก้าบาทเลยนะครับ ห้าสิบเก้า ห้าพันเก้าร้อย ดี อี นี่คือห้าสิบเก้าบาทนะครับ แต่ แซด เอ็ม ขายอยู่ราคาประมาณสามสิบห้าเนาะ สามสิบห้านะครับ ถ้าแนะนำว่าจะซื้อเปิดนะ ถ้าเราแบบไม่ได้อยากจะเอาไป ของโปรโมชั่นอะไรอยากลุ้นเฉยๆนะครับ ก็ แซด เอ็ม <laughs> ผมก็คงว่า แซด เอ็ม แหละถูกสุดแล้วนะครับ ในระบบเกมก็ถือว่าแพงอยู่นะ เดี๋ยวลองคำนวณดูก็ได้ เอ็ม หนึ่งตก สมมติว่า เราซื้อ M มาจาก แซด เอ็ม เลยนะครับ คูณไปสองเนาะ ห้าสิบสองบาทก็ประมาณราคาพอๆกันเลยนะครับ เงิน จาก เอ็น พี ซี ก็พอๆกับตัวนี้แหละไข่นี้ แต่ แซด เอ็ม จะขายอยู่ประมาณสามสิบห้าไหมเนี่ยไข่ซอนะครับ สามสิบห้าก็จะคุ้มกว่า นะครับ ถ้าใครจะซื้อเนาะ อันนี้ก็ประกอบการตัดสินใจเอานะครับ เซตนี้ก็ถือว่าดีอยู่นะครับ <coughs> ผมก็ยังใส่เซตลิงเหมือนเดิมแหละ เพราะ ผมไม่ค่อยทำอะไรเยอะ <laughs> ลิงมันลงดันโอเคแล้วนะครับ แต่ว่าซอเบตนี่ก็คือสวย ผมก็ยังคิดอยู่นะ ดาบยกนี่ก็โอเคนะครับ แต่รอ รอราคาหรือคนซื้อเยอะก่อน ผมอาจจะไปใช้เหมือนกันนะครับ ซอเบตเนี่ยน่าลองกัน อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูไข่ใหม่ดีกว่านะครับ ไข่ใหม่มีอะไรบ้างนะ ไข่ใหม่จะเป็น เอ่อ น่าจะเป็นชุดดาบพิฆาตอสูรนะ <laughs> ใช่ไหม เป็น น่าจะเป็นชุดทันจิโร่นะครับ เป็น ชื่อว่า Black Uniform นะครับ ชุดดำ ชุดดำน้ำป่ะ เดี๋ยวนะ ใช่ไหม เดี๋ยวผมขอดูใกล้ๆดิ ชุดดำ อะไรเนี่ย อะไรนะ ชุดดำ <laughs> เป็นระดับ Ultimate นะครับ ในเซตไข่เนี้ยก็ ดูราคาแล้ว เดี๋ยวผมจะค่อยเปิดให้ดูแล้วกันนะ เดี๋ยวทำคลิปแยกอีกทีหนึ่ง น่าจะได้สัก สิบฟองอยู่นะครับ โอเค คลิปนี้ก็ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ การอัปเดตในวันที่ ยี่สิบหก นี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวเจอกันใน คลิปต่อไปนะครับ น่าจะเป็นคลิปเปิดไข่สิบใบนี้แล้วครับ ไปเจอกันครับผม